โอเค สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเพื่อน3คนในเซิร์ฟเซิร์ฟเกียนเทพประธานนะครับผม
สวัสดีครับ
คนที่ผมเอามือสองหัวอยู่นะครับ คือคนนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้กายออกก่อน
สวัสดีครับ
ไอ้หัวแดงเนี่ยนะครับ
โอเคโอเค
สวัสดีครับ
มึงเป็นใครครับมึงอธิบายครับ
วันนี้ ผมคือคนสร้างเซิร์ฟนะครับ วันนี้รางรถไฟนี่ผมสร้างไปถึงยุโรปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็
สร้างถึงสวรรค์นะครับแต่ตกลงมาทีก็นรกนะครับ
ไม่รู้หายไปไหนฮะ ถึงสวรรค์แล้วตกลงพื้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตายตายหาแล้วตายหาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จมน้ำอยู่คือชื่อกายนะฮะ
คนนั้นนะครับก็คือ คุณกายนะครับ ถือพลุของผมอยู่
เพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกนะฮะ
ครับผม
ครั้งแรกในชีวิตที่มีคอมครับ
ใช่ เขาก็เลยประเดิมเกมนี้เป็นเกมแรกนะ
ครับ
โอเคครับเราจะไป
ครับไม่รู้
วันนี้เราก็
ทำอะไรกันดี
จะแลกขนาดไหนครับ
เรามาทำอะไรกันดี
ไปขึ้นรถไฟดีไหมครับ
ขึ้นรถไฟครับ ผมว่าใช้เวลาชั่วโมงกว่ากว่าจะสุดทางอะครับ
ขึ้นรถไฟจะไปยะลา ระเบิดโดนขาไม่ใช่ละเอียด
คุณเห็นไหมถ้า
รถไฟ
ไอคุณผู้ชมดูอะมันจะเห็นอย่างนี้เว้ย
ดีกว่าไหม
มันจะเห็นเป็นทางไปฝั่งนู้นเลยสุดนู่น ช่างมันเถอะ ไป ลงไปดูข้างล่างกันรีวิวบ้าน part ที่1กับ part ที่2
เดี๋ยวผม เราไป บ้านเราฮะบ้านเรา
บ้านเราไป
บ้านมึง
ลองดูปะล่ะ
คือเหมือนมึงรีวิวให้กูดูด้วยนะเนี่ยเอาจริงๆกูมาครั้งแรกเลย
เปิดครับ ไอ้กายไม่ต้องเปิดครับ ไอ้เจดเปิด
จัดไปเพื่อน
ขอบคุณนะฮะ
อ้าว ไอ้เจดบ้านบึ้มอยู่อะ
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับ
นี่
ของที่กูถือมันเหมือนไม้ไงไม่รู้ดิเฮีย
หัวดำหัวดำ เอ้ย มา ไม้โยนมา
เดินสัมภาษณ์รายการ
โยนไม้มา
ครับ
โยนไม้มา
แบบ
กด Q อ้าว
อ้าวเหี้ย
กูเป็นคนสัมภาษณ์
เอาไปครับ
มาถือไมค์
เลยครับ
มึงก็มีไมค์ มึงจะสัมภาษณ์ใคร ไป เจดลงเลย
แล้ว
คุณ
ครับ
กูหน้าที่เลยเนี่ยเดินตามเหรอ
เจดนะครับเราจะตามคุณเจดไปนะ
เราเปิดสองประตูครับประตูเดียวเราไม่เปิดแล้วเปิดสองประตูฮะ
โอเคครับ เวลาปิดก็ปิด2ประตูนะครับ
ตรงนี้ไม่รู้เหตุใดนะฮะ
อ้าว ไมค์กูแตกไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอันเดียวเลยฮะ
ไมค์กูแตกแล้ว
ตรงนี้ไม่เหตุใดว่ามัน
ทรัพ เตือนทรัพยากรไว้เหี้ย
พังยังไงไม่รู้ฮะ
อันนี้ผมโดน creeper ระเบิดไปนะครับ ซึ่งก็ไปโดนบ้านคุณแป๊กพอดีเลย
อ่ะ
ลงมาข้างล่างนะครับ
ข้างนอก เอาไอ้คุณสัมภาษณ์กูเป็น
ไอ้น้ำไหลนี่
โอ้โห มึงถือไมค์อยู่
โอเคครับขึ้นมาแล้วเอ้ย
ข้างนอกก็จะเป็น
ผมยังมีไม้อีกครับเอาไหมครับ
เอาไมค์มา
แสงตะวันอันงดงามทุย
ไม้ นี่ครับ
อ้าว
อยู่
ผิดคนแล้วเฮ้ย ได้แล้ว
โอเคครับ
มาดูชั้นบนกันก่อนเลยดูชั้นบนก่อน
ลงข้างล่างเลยครับ ครับจะบน
ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ
ลงมาสิขึ้นมาสิครับ
มึงก็จะอะไรนักหนาเนี่ย ขว้างไม้เล่นเนี่ย
โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นบันไดที่ขึ้นไปถึง ข้างบนนั่นแหละครับ
พวกมึงได้ยินเสียงเหมือนกูหรือเปล่าเนี่ยดังปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยอะไรวะ
แขกมาบ้าน แขกมาบ้าน เดี๋ยวจะไปรับแขกแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือ
สาย
กาดใช่ไหมกาดประจำบ้านเรา
ผมไม่ซื้อครับ
เนี่ยกาดประจำบ้านเราเว้ย
เราขายทั่วฮะ
ไอตัวเนี้ย
ขายเลยนะขายถั่ว
เราขายทั่ว
เนี่ยเห็นกาดป่ะ
What the fuck ตัวนั้น
เห็นกาดป่ะ
เช็คมาขายทั่ว
ตัวนี้กาดเห็นไหม
ครับ
มึงเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเหมือนกู
กาดไม่ทำที่อะไรครับเชื่อผมครับ
<laughs> ยืนนิ่งๆยืนหน้ามึน
ยืนนิ่งๆฮะ
นี่ก็คือบ้านของคุณใครวะ
แป๊กฮะ
บ้านไอ้แป๊กอีกเหรอ
จะนอนทำไมครับ
บ้านคุณแป๊กแต่กูมานอนนะจ๊ะ
แป๊กเป็นยังไงฮะเป็นแบบที่พัก แรก
พักพิง อ๋อ พี่พักแรกอ๋อตอนสร้างเซิร์ฟกันเนี่ย
พักพิง ครับ ลงไปข้างล่างดีกว่าครับ
มาลงไปข้างล่างครับผม
แปลว่าเขาเป็นคนแรกที่คิดการพักการนอนใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีการ save ครับ เราก็มาดูนะครับ
ลงมาสิครับ
ไปฝั่งนู้นมาเป็น dungeon ร้างนะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไร
เดี๋ยว
งั้นกูลุยเลยนะ
ไปลงชั้นล่างกันไปดูบ้านคน
ลงมาข้างล่างดีกว่าครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมานี่นี่
พวกมึงไม่หลอกกูเลยเนอะ
ลงมา ตรงน้ำตกนะครับ
แหลกๆนิดหน่อยเนี่ยกูเนี่ยช่างมันเถอะ
เออ
การลงน้ำตกเลยนี่ครับคนอุ๊ย
ใครแหลกวะ ใครแหลกวะ
เดี๋ยวผม แนะนำบ้านด้วยครับแนะนำบ้านด้วยครับ
แนะนำ นี่มีศูนย์อาหาร ตรงนี้แต่ยัง
กูตบหมูได้ไหมอะ
มีส่วนอาหาร
ทำไม่เสร็จ
เนี่ยอาหารตัวใหญ่เลยฮะ
เนี่ย
เฮ้ยตบหมูได้ป่ะ
ต่อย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 อ้าว
ได้หมูไปกินนะฮะ
อ้าวหมู อ้าว
อย่าไปกดอย่าไปกดอย่าไปเหยียบ
อย่าไปเหยียบอย่าเพิ่งไปเหยียบไม่สำคัญยังไม่สำคัญไม่ต้องเหยียบ
นี่ส่วนอาหารเรา ครับ
เฮ้ยกูหิวอะ
แนะนำบ้านด้วยครับ
โอเคครับตรงนี้มันเป็น
คุณตัวนับ
ศูนย์อาหารนะครับซึ่งยังไม่เสร็จ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน
ไปตรงนี้ผมทำนะ
ลงไปครึ่งชั้น
ครับ
นะครับ
ตรงนี้แนะนำบ้านด้วยครับ
ก็จะมีบ้านแต่ละคนเราอยู่ตรงกลางก่อนเลย ถือไม้ด้วยเดี๋ยวกูถือไม้ก่อนเรียบร้อย
กูต้องรออีกชาติเสร็จใช่ไหมถึงมีบ้านเนี่ย
บ้านหลังนี้นะบ้านหลังแปลกๆนะครับที่มันมีสีหลายๆสีสันอยู่ด้วยกันนะครับ
นี่ฮะ คลาสสิกนะฮะ
เป็นบ้านของคุณแป๊กเขา
อินดี้มากครับ
เราลองเข้าไปข้างในกันครับ
ใครขายถั่วอีกวะ
<laughs> บ้านเห็นบ้านเขาไหมครับจะมีน้ำรั่วนะครับ
บอกผมให้ซื้อนะฮะ
บ้านใครวะ
คาดว่าท่อประปาไม่ดี
ตรงนี้
ดูดิตรงเนี้ย
อ้าว
น้ำแม่งรั่วอยู่
ไอ้ยสุดมีบ้านใครวะ
มันเชื่อมต่อตรงน้ำพุที่ คุณกายลงไปนอนเล่นนะเมื่อกี้นะฮะ
อ๋ ออันนี้อ่างอาบจากุชชี่นะครับแต่ว่า
อ๋อ
อันนี้
คุณแป๊กก็ไม่สนใจจนใบบัวขึ้นมาแล้ว
คืออ่าง
อ่างจากุชชี่
ฆ่าตัวตายฮะเวลาว่างๆ
คุยอยู่ไหนครับ
ก็มันออกแนวจากุชชี่ไงสมมติอยากลงไปดำน้ำก็จุ่มลงไปเลย
อ้าว พวกมึงอยู่ด้านในกันอยู่นะครับ
เอาลงไปข้างล่างดีกว่าครับ
เนี่ยครับ เนี่ยข้างล่างของจากุชชี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ข้างล่างนี่คือ
เฮ้ยเฮ้ย
ลึกมากนะครับ คือลงไปนี่ไม่ได้เกิดนะครับ
อยู่สามคนนะฮะ ข้างล่างคือห้องดนตรีของคุณแป๊กนะฮะ
อันนี้ก็คือห้องเก็บของของเขานะครับซึ่งไม่มีรายการซะโดซะหน่อย
ตรงนี้ห้องดนตรีของคุณแป๊กนะฮะ
อันนี้คือห้องนอน
เยอะแล้วหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูรีวิวคนละอย่างกับมึงอะแป๊บนึงกัน ลงข้างล่างก่อน
<laughs>
โอเคครับโอเคครับ
ไปนี่เขานี่อันนี้คือห้องซ้อมดนตรีเขานะครับ
ครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังครับ
เปิดเพลงดิ เปิดเพลงดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อะไรวะเนี่ย
เอาหลอนสุดๆเลยนะฮะ
เอามันๆเลยดิ
เอาหลอนๆกัน
อืมอืมอืม ทำไมกูตบมึงไป 507
โอเคครับเปลี่ยนเพลงครับผมไปแล้วบ๊ายบาย แปะ
อ้าว
เนี่ยมาเสร็จแล้วครับ
กูได้อะไรมาเนี่ยแผ่นกลมๆเฮ้ย
อันนี้คือห้องนอนเขาครับ
แผ่นซีดีครับ
พวกมึงกูถืออะไรอยู่วะ
แผ่นซีดีแผ่นซีดี
ซีดีเพลง
นี่คือห้องนอนเขานะครับ
นี่ห้องนอนเหรอครับตอนนี้ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะ
อันนี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไรครับไอ้สองช่องกันเนี่ย
ดูเนี่ย
<laughs> เนี่ยไอ้สองช่องกันเนี่ย
อันนี้กล่องครับอันนี้เรียนรู้ด้วยนะกายอันนี้คือกล่องครับ
เรียนรู้ด้วยนะ
เออพออันนี้พอรู้อยู่
กล่องครับไว้ครับของอย่าไปตีนะ
พอรู้อยู่พอรู้อยู่
โอเคครับ
เอาไว้ครับของนะ
หัดดู minecraft บ้างนะฮะ
หัดดูไม
จะได้
กูดูอยู่
ครับบ้าง
รู้นะฮะ
บ่อยๆว่าจะรู้อย่างเงี้ย
อ๋อดู
โอเคครับ
บ้านในแพ็คก็มีให้รีวิวแค่เนี้ย
มีแค่นี้นะฮะไปบ้านคุณตุลไปบ้านคุณตุลกันครับ
มาดูบ้านในเจดครับ บ้านคุณเจดก่อนใกล้
มาครับดูบ้านกูเจด
ได้ครับ
ๆบ้าน
ดราก้อน
นี่คือบ้านของ
เจดดากอ
ขายหมูปิ้ง
ผมนะครับ
นนะครับระบบเปิดของเขาก็เป็นประตู
กูเหยียดเปรี้ยว
sticky นะ
เป็นประตูเซเว่นนะฮะ
ระบบสติ๊กเกอร์ เป็นประตูเซเว่นอย่างง่าย นะครับเป็นระบบกลไกอย่างง่าย
โอ้กระตุก โอ้แหลกกระตุกก็
ที่นอนผมนะครับ
นะครับอันนี้ก็คือ
ทำไมกูนอนไม่ได้วะ
ห้องนอนของเขานะครับมีแต่
ห้องนอนครับ ดีมากนะครับ
เขาบอกมันมีผีอยู่ใกล้ๆไม่สามารถนอนได้ นะครับ
อ่ะ
บ้านเขาก็มีความสุขมากนะมีแต่เสียงเพลง
รู้ไหมนะเสียงตรงนี้คือ ใต้พื้นของผมเนี่ยคือบ้านของคุณกรณ์นะฮะ
บ้านอ๋อเดี๋ยว
ที่มีคุณ
ไปดูบ้านก่อนนะครับบ้านเขา
เอ๊ะ
service มาก
งั้นขุดดีกว่ามาขุด
นี่ครับขุดตรงนี้ครับขุดตรงนี้ครับ
เนี่ยกูชอบตรงนี้บ้านมึงมากเลยเจ็ด
อ่ะ
เนี่ยกูชอบมากเลยตรงไอ้เนี่ยหน้าต่างอ่ะ
หน้าต่างไหนครับ
ไหนวะ
เนี่ยหน้าต่างเนี่ย
ไหนครับ
ไหนวะ
ข้างนอกไปมันมองออกไปเหมือนมันจะเป็นตอนกลางคืนเนี่ยแต่ไม่ใช่มันใช้วูทำ สวยอะกูชอบ
ใช้อะไรทำนะ
วูเป็นขนแกะไงขนแกะไอเทมขนแกะ
คืออะไรวะ อ๋อ
มาไปดูห้องอาบน้ำเขา
อุ้ยเชี่ย
ไป
เนี่ยมาดูห้องอาบน้ำหนึ่งกันนะฮะ
นี่กดเปิดสวิตช์ครับน้ำก็จะไหลออกมา
โอ้ยพวกกระตุกเลยวะ
เน้นใช้ฆ่าตัวตายเป็นหลักนะครับ
นี่ครับ
ก็คือเป็นห้องฆ่าตัวตายนั่นเอง ออกเริ่มมึนแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะกูขอเวลาแป๊บ
อ่ะบ้านคุณเจดก็จบแค่นี้
เดี๋ยวผมไปเคลียร์ข้างล่างก่อนนะฮะ
ไปเคลียร์กันเลยไป
กูขอปิดไฟฟอกก่อน
คุณกาย คายทำอะไรนะ
มันดังมากแล้วครับ
โอเคโอเค เอ๊ะมึงอยู่
เนี่ยบ้านไอ้
ผมมันอยู่
ไหนเนี่ย
เจดมึงก็ลองดูไอเดียสร้างบ้านไปด้วยก็ได้
มันอยู่หน้าประตูเลยครับ โอเคครับจากการเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวกลับไปแล้วเหรอ
หลับไปแล้วครับ
ฮะ
อ่ะเรามาบ้านผมบ้าง
อ้าว
บ้านเจ๊เจ๋แม่งแหลกสลับกูมากเลย
แต่ว่าอยู่ประตู
<laughs> กายไม่ถูกกับประตูอัตโนมัติไว้เฮ้ย
ประตูคุ้นๆนะฮะได้ยินมาจากตรงนี้นะฮะ ประตูมาจากบ้านหลังนี้นะฮะ
แม่งโคตรแหลกเลย
เห็นบ้านเนี่ยบ้านกูครับเห็นไหม
เอ้ยเอ้ยมีแขกเฝ้าบ้านด้วยว่ะ
อ๋ออันนี้แขกคนพิเศษนะครับมาในโอกาสสำคัญ
แขกจำกัดด้วย
โดนตบกระบาลตายห่าละ
อันนี้คือทีวี กี่นิ้วดีวะ3 นิ้วมันใช้3ช่องทำก็3นิ้ว3
โอ้ยเหี้ย
คูณ 2
เดี๋ยวผมไปเคลียร์ข้างล่างนะฮะ
รับสัญญาณยุ
เสียงดังมาก
รับสัญญาณอะไรได้บ้างวะ 3G ได้ปะ
จอฟ้าครับระบบจอฟ้า
อือหือ
ต่อไป
อันนี้ระบบจอดำอย่างเดียวเลย
สุดยอดปะ อืม
อันนี้ก็คือ
สวยว่ะ
สวนหลังบ้าน เผอิญมันอยู่หน้าบ้านก็เลย ช่างมันเถอะนะ
ทีวีที่บ้านผมคือ HD นะครับ
มึงวางแผนยังไงวะเนี่ย
ทีวีที่เห็นเมื่อสักครู่คือ HD นะอันนี้คือทีวี
เป็นอันนี้ทีวี HD นะ
เฮ้ย
ธรรมดา
ครับอันนี้
I believe I can fly เอาเหี้ย
เนี่ยนะครับ มันจะลงไปทำไมครับ
เอ้กูอยู่ไหนวะ
จะไปไหนครับ
เดี๋ยวก็ลง
<laughs> กูอยู่ไหนวะ
นี่ลองขึ้นไปดูก่อนข้างบนมันมี
นี่คือ
ทางส่ง
ลานเก็บ
มึงทำ
ของไง
ของนะครับ
รางรถไฟแล้วทำไมมึงไม่ทำ
รางส่งของ
ลานส่ง
ทางนี้
อย่าไปเลยมันยาว
ของครับ
มันไม่ทำรถไฟให้ขึ้นได้วะ
ใกล้ถึงนะครับ
ลองขึ้นไปดูป่ะล่ะ
ต้องใช้รถไฟนะครับ
เนี่ย
ต้องใช้รถไฟมาเอาไว้ส่งของมาไป
เฮ้ยกูขึ้นแล้วอ่ะ
รถไฟขึ้น
ดูก่อนก็ได้มา
อ่ะ
รางส่งของ
ตึ๊บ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 
ทำไมถึงต้องมีรางส่งของอะเพราะว่าเผื่อ
นั่งทำไมครับ
บ้านออกไปไกลมากๆอย่างเงี้ย
กูออกยังไงวะ
เหมือนแบบขี้ขวาครับขี้ขวาเอาหัว
เออ
ติด
<laughs>
หัวติด
ซึ่ง
มึงทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ข้างบนทางส่งของผมก็จะมีบ้าน JR
ไอ้ตรงนี้คือ สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าอุ้ยโอเค
เฮ้ยระเบิด ลอย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ creeper
โอ้โหเลือดเหลือ3 หลอด
creeper ครับ creeper ระเบิด
เยเดอร์
3 หลอดอะ
ระวังตัวสีเขียวโน้นนะครับ
creeper ระเบิดครั้งแรกในชีวิต
ตรงไหนอะโอ้โห 2 ตัวเฮ้ยไปแล้วกูลงทางกลับบ้าน
สีเขียวครับ
ต่อยกันกูจะไปละเรียบร้อยบ๊ายบาย see you later
นะครับเดี๋ยวผม
ไปแล้วกูไปเอ้ยไปด้วยไอสัตว์รู้เสย
นี่ดีกว่า
มันออกเสียงว่าริวเซ่สัตว์
โอ้โห รถรางกูปิวเลย ไอเจดลงมา
โอเค
แป๊บนึง
พวกมึงมาอย่างไง
ทำไมมันจะไปเคลียร์ไง ไปไอ้กายมานี่ก่อน
อะไรวะ
ไอห้องเนี้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตก
ห้องไหนวะ
คุณอยู่ไหนวะเนี่ย
กูจะรู้ไหมบ้านมึงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูมาโผล่บ้านไอ้กรเฉยเลยว่ะไปก่อนละ
อ๋อตรงนั้นคือทางที่ทางไอ้เขาเรียกว่า
ทางที่มันคือมันเป็นทางเชื่อมกันน่ะ
ทางเชื่อม
จริงๆไอ้ตรงห้องดันเจียนเนี่ยจริงๆกะว่าจะทำเป็นบ้านกูเว้ย
เฮ้ย
ตรงนี้ไปครับอย่าไปอย่าไปครับเชื่อผม
กูไหลไปตามน้ำเหรอ
ก็วิ่งขึ้น สวนน้ำขึ้นมาดีครับ
เออเราสงสัยว่าน้ำมันจะไหลไปไหนเลยอยากไหลตามไปวะ
อยู่ไหนกันวะ
คือทางตันนะ
เอาไม่บอกกูแต่แรกวะ
อยู่ไหนกันเนอะ
โอเคครับเดี๋ยวนึง
กูอยู่ปลายน้ำแล้วมั้ง
อยู่ไหน
เราเข้าประตูเนี่ย
เอ๊ะตกอีกแล้วขึ้นมา
กูขึ้นไม่ได้กำลังขึ้น
นี่ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นตรงนี้กูขึ้นมาดิ
สิครับ
นี่กูกำลังขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นมาสิครับ
เรื่องของมึงแล้วกัน
หมูปิ้งช่วยกูด้วย
เฮ้ยมาหากูก่อน
ขึ้นมาเร็วๆสิครับ จะเร็วให้ไหมเนี่ย กูปิดตาม
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงกูไปทิ้งขยะให้พี่แป๊บนึง
ค่ะเชิญนะครับ มารอเดี๋ยวก
ปิดไมค์ด้วยนะครับปิดไมค์ด้วยนะครับ
ดตัดก่อนรอไอ้กายมา กดต่อโอเคไปรีวิวบ้านต่อ
โอเคครับ
เรามาต่อกัน
นะครับข้างในตรงนี้นี่คือห้องน้ำ
โอ้โห ให้กูกระตุกต่อเหรอครับ
นี่คือห้องน้ำเฮ้ยถือไม้ก่อนโอเคนี่คือห้องน้ำนะ
น้ำที่มันสุดๆเลยฮะ
ไหนวะ อือหือ
ห้องน้ำห้องท่าผม
นะ
สวยไม่สวยหรอก อันนี้คือด้านซ้ายของข้างซ้ายที่ผมยืนอยู่นะครับนี่ก็คือบ่อล้างตูดนะครับ ก็คือเวลาปวดขี้คุณก็จะใช้วิธีโกงตูดเข้ามาแต่
ไหนครับ
ตอนที่
ต้องระวังนิดนึง
ตอน
คิดได้ไงครับ
โอเคเนี่ยครับตูดก็จะเปื้อนอุ้ย
ไปแล้วครับ
มึงจะต่อยกูทำไม
ไป แล้วครับ เดี๋ยว
เจ้าของบ้าน
กูตายเลย
ไปแล้วครับโอ้
ไปแล้วครับ
แล้วบอกระวังเลย
กูจะเข้ายังไงวะเนี่ย เนี่ยครับเวลาผมเข้าไปขี้ที่นี่นะผมก็จะกลัวไอ้คนเล่นอย่างเงี้ยนะครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ดีก็หลับ
แล้วทำไมมึงไม่เปิดปิดประตูวะเฮ้ยจริง
ไม่มีประตูไงปัญหา
เดี๋ยวรอตรง
มึงก็สร้างสิเฟ้ย
เราลองเนี้ยเราลอง นี้ก่อนลองนี้ก่อนเดี๋ยวต้นมา
โอ้ย
เข้าไปบ้านกูอีก
ยาวเลยทีนี้
บ้านมึงกูไม่อยาก
นี่
เข้ามาดิ
เข้าแล้วเนี่ย กระตุกชิบ
ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำกูอยู่ห้องน้ำกันอยู่อ้าวกูบิงกลับมาที่เดิม
อ้าวเอ้ยไปตกไปไม่เข้าที่เดิมนี่
ไม่ใช่กูบิงกลับมาไอ้นี่ อะไรวะ
ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
หมดแล้วสิ
โหศักดิ์สิทธิ์จัดอะตายไปแล้วหนึ่งศพถ้วน
อ้าว มาเร็วว่ามาดูว่าเดี๋ยวกูพาไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตาม
ที่ไหน
มากาย
โอเคครับ
เนี่ยเลย
เดี๋ยวบ้านผมก็รีวิวเสร็จไปแล้วบ้านไอ้กรก่อนมา
เดี๋ยวว่ากัน เฮ้ยไปพาไปรีวิวบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ไหนวะ
กูบ้านไอ้กรก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นทีเดียวเลย
กูหาทางเข้าก่อน
โอ้
อะไรก็ได้มา
ไป บ้านกรก่อนไป
ไปกันก่อนลงมา
เนี่ยครับนี่คือบ้านไอ้กรนะครับที่ไอ้กายกับไอ้เจไปหลงกันอยู่สองคน
นี่คือบ้าน ที่ยัง สร้างคือ ประมาณสัก 30 วินะฮะ30
แนวคิดของเขาคือ
วิฮะ
30 วิเสร็จครับผม
จริงๆฮะแล้วเขาก็ออกไปเลยฮะ 30 วิ
กูพอจะเดาภายในได้วะ
ครับเขาไปดูบาซ่าเตะกับไทยนะครับ
ได้แค่นี้ฮะ ครับ เขาไปดูเขารีบไปดูบอลนะฮะตรงนี้ผมปิดเองนะกระจก แม่งมีตัวมาเคาะป๊อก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 
อ่า เปลี่ยนจากกระจก
เหมือน
อันนี้ก็คือบ้านเขานะเขาเคลียร์ทางไว้เรียบร้อยแล้วแต่
แต่ว่า จะไปไหนครับ
ยังไม่สวยเท่าไหร่
จะมาไหนครับ จะไปไหนครับคุณกายจะไปไหนครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับพี่ผมเรียกร้องความสนใจครับแป๊บนึงครับ
จริงๆกูกะว่าจะให้ที่นี่เป็นฐานลับกูเว้ย
สอง
ฮะ
จริงๆนะเว้ยตรงนี้
โอเคครับต่อได้ครับ
ตอนแรกกูกะจะให้ตรงนี้เป็นฐานลับกูเว้ยสุดท้ายไอ้กอนก็มาปักไฟแซง
ปักไฟไม่
ตรงนี้
เพราะว่าทางตรงนี้มันทะลุกับห้องน้ำกู
ไปว่าปักเขตเหรอวะ
ผ่านรับอย่างลึกแล้ว
ไอ้อย่างงี้ไปมึงก็แอบมาเจอกันได้ดิ
ลงมาครับลงมา
ไปลงไปก่อน
คือมันทะลุได้หมดครับหลังบ้านผมคือทางบ้านคุณกรณ์นะฮะ
คือหลังใต้บ้านกูก็บ้านไอ้กอน กูกะว่าจะ
แล้วบ้านกูจะไปอยู่ไหนวะ
ตะกี้เห็นทางรถไฟนั่นไหมมันจะมีห้องลึกๆใหญ่ๆเลยไหนวะ
ก็
ไหนวะจะไปไหนกันเนี่ย
แล้วทำไมตอนนี้มึงไม่ปักทอสวะถามจริง
นี่ไปไม่ใช่ห้องนี้ครับ
เฮ้ยพวกมึงตรงนี้ทำไมไม่ปัก
ครับ
ปาตามอยู่
ทอสวะ มือชิบหาย
ไม่เป็นไรมืดอ่ะมันก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่
มันไม่มืดนะ
เดี๋ยวผมไปพาไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไป
เป็นทางรถไฟส่งของเหมือนกัน
ชุบชีวิตได้ปะวะ
โอ้ย ชุบชีวิตได้ครับกด respawn นะครับ ไม่ได้ผมกดเมื่อกี้ตอนโดนไหลเข้าลาวาไป
เดี๋ยวครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวผมนำไปครับ
ทำไมของแม่งตกง่ายจังวะคราวนี้เห็นในเกมคนอื่นแม่งตกนานกว่าจะแตก
บ่อน้ำ
มานี่แม่งตกแป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยปิดบ้านให้เขาด้วยจะได้ไม่รู้ว่าเราบุกรุก
ไม่ใช่ครับ
มึงมั่นใจว่าเขาจะไม่รู้
เฮ้ย
อยู่ไหน
มึงปิดเดี๋ยวกูปิดแต่นั่นยังวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืม
น้ำสิทธิ์น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ
ไอ้เหี้ย
อ๋อไอเจ็ด game mode อยู่โอเค
นี่ครับ
นี่มาอุ๊ยอุ้ยตก
โทษทีครับโทษทีครับ
บ้าน
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยบ้านกูเนี่ยลงมาห้อง
กูหล่นมาด้วยทำไมวะ
ไอ้นี่คือห้องโถงนะ เห็นแล้วเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ยห้องโถง
ต้องถูกเหรอวะ
ห้องโถงลับ
ขึ้นมา
กูไอ้กูลองไปดูนะ
ครับ
ห้องโถงยังกูยังทำไม่เสร็จ
เอาทาง
กาจะเป็นห้องประชุม
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตรงไหน
ผมมาแจกอันนี้ไปอันทีลานะครับนี่ครับเอาไปครับ
ไปครับ
ตรงข้างล่างอยู่ข้างล่างครับ เห็นไหมครับ
มึงขึ้นมากูดิครับกูเหงาครับ
เฮ้ยนี่มันโต๊ะ enchant ศักดิ์สิทธิ์โดนซ่อนอยู่
ครับ อันนี้ผมซ่อนไว้เองอ่ะ เก็บไว้เดี๋ยว
เก็บไว้
อ่ะ
<laughs> อ่ะเก็บถือไม้ใหม่ละไม้เก่ากูหาย
ก็ไอ้ขึ้นมาสิครับขึ้นมาสิครับ คุณกายขึ้นมาสิครับ
ขึ้นยังไงล่ะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กระโดดครับ
เออขึ้นถึงเว้ย
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะขึ้นมาแล้วครับ
ฝนตกแล้วครับ
โอเค
เก็บอันนี้ด้วยครับ
ไหนครับ
รถไฟครับ
เก็บไปแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โหดอกไฟรถไฟจะให้กูอะไรเยอะแยะ
เอาให้คุณกรณ์
โยนทิ้งถังขยะถังขยะก็อยู่บ้านกู
เฮ้ยเอา <laughs> บอกให้
มึงให้อะไรกูมาครับ
กาย
อ้าวเหรอไม่หมดแล้วลงไปเอาไปไกล
อ่ะ อันนี้นี่กายอยู่นี่
ได้แล้วก็ได้แล้ว
อ่ะ ครับขึ้นรถไฟเลยครับ
เอ้าโต๊ะของกูอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งตามเหรอ
น้ำมา
อ้าวน้ำ
อ๋
จากไหนครับ
ศักดิ์สิทธิ์มึงศักดิ์สิทธิ์ไปละ
อ
น้ำ <laughs> มาจากไหนอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันไหลเข้าบ้านกู
เดี๋ยวครับ ปิดเรียบร้อยครับ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวเรสโซนหายแป๊บนึงครับ
เฮ้ยนี่มันกระตุกเพราะเครื่องกูหรือกระตุกเพราะมันเล่นเยอะวะ
อ๋อนี่บอ เล่นกันเยอะ
มัน
ครั้งนี้เดี๋ยวกูเดินไปเองก็ได้ไป
กูไม่ได้กระโดด
เอาจุ๊บ ไอ้กายมากูวิ่งตามรถไฟอยู่
ไปแล้วครับ
กูกำลังหลงอยู่
ไป
โอเคครับ
กูอยู่
นี่คือบ่อน้ำ
ไป
ไหนวะ
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับโอ้โหกูไม่อยากขึ้นเลยว่ะ
ไปทางไหนวะ ทางห้องโถงเมืองเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งครับรอให้ครบคนก่อน
รอรูเสยเขากัน
รู้สึกยังไม่มาเลยครับ
รูเสย
ว่าตกหลุมอีกแน่เลยว่ะ
รูเสยอยู่ไหน
เมื่อ
รูเสยครับรูเสยมั่วอีกอะ
แป๊บนึงครับกูยังงงอยู่เลยครับ
ไอทางรถไฟนี่กูว่าไปกูก็งงเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย ตกหลุมอะว่าแล้วอยู่ตกหลุม
มึงตกหลุมรักอยู่เหรอ
มานี่
กูตกไม่ได้
มานี่มึงมาจากไหนรถไฟไม่ใช่ตรงนี้ออกมา
อยู่ทางนี้
เอ้า
ออกมา
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนวะ
มันนี่
มีรถไฟเยอะเหลือเกิน
มานี่มานี่มานี่ขึ้นมาเออขึ้นตามกูมา
กูเจอรถไฟเข้าค่ายก็หนักพอแล้วเฮีย
เออมาขึ้นมาตรงนี้ นี่แล้วก็ไปอย่างนี้
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวรอไปก่อน
แล้วก็วิ่งตามมาตามกูมาเลย
รอไปก่อน
ใช้ระบบวิ่งเอาเพราะว่ากูไม่น่าจะ
ไปแล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูแกล้งมึงเล่นดีกว่าเจ็ดแล้วมึงจะรู้เลยอ่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
เอา โอเคครับกูจะไปยังไงครับวิ่งเลยครับ
มาสิครับ
วิ่งดีกว่าครับ
ไอ้กูวิ่งเลยครับ
เดินมาสิครับ
มึงสบายไปไหมครับ
โอเคนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตกไหนดิ
มันเชื่อมต่อที่คุณเกิดนะฮะ
เชื่อมต่อกับที่ที่คุณเกิดกายขึ้นไปก่อนครับ
ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับ อย่าอยู่นานๆครับ
ให้กายขึ้นไปก่อนให้กายขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวตายครับ
ให้กายขึ้นไปก่อนให้กายขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กูจะตายนะครับ
ให้กายขึ้นไปก่อนเลย
เดี๋ยวครับขึ้นมาแล้ว
ไปเลยโก
โอเคครับ
มันมีฟองอากาศขึ้นห้าม ขึ้นมาสิครับขึ้นมาสิครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยกายขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไปส่อง ขึ้นไปส่องดู
โหขึ้น
นี่
โอ้
อย่างช้าครับ
กูใช้บั๊กเกม บักเกมมันเห็นใต้น้ำเลย เนี่ยใต้น้ำจะโล่งเลย
กูอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อตรงนี้เหรอที่มึงต่อเนี่ย
เนี่ย
ครับนี่ครับบ่อน้ำ
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คือตอนขึ้นก็เสียวตาย
โอ้โหแหลกอย่างแรงครับ แหลกอย่างแรงครับบอกตรง
โอเคขึ้นได้แล้ว เฮ้ยจมอีกแล้วเฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ฝนตกอะตอนนี้
มาตรงนี้ก็เป็นบ้าน JR เข้าดูไหม
ครับเดี๋ยวผมจะ
ๆอะไรวะ
เข้าไปดู
ไปดูบ้าน JR ก่อนไหม ทางเข้าบ้านมันก็ง่ายๆนะครับก็คือเข้าตรงเนี้ย
เอาอันนี้ประตูเหรอ
จะเปิดเว้ยจะเปิดเดี๋ยวบัวออกเดี๋ยวบัวออกเฮ้ย no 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 ไอสัตว์ออกมาแล้ว
ไปจะไป
<laughs> ก็กูปิดไปแล้วมึงเปิดทำเตียเลย
เข้าไปเข้าไป
ดันมันเข้าไปดันมันเข้าไปดัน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 หัวมันเข้าไป ดันมันดิดัน
ตบแดกแม่งเลย
เดี๋ยว
มันดันมัน
เดี๋ยวแล้วตายแล้วตายแล้วกูว่าตายแล้ว
ดันมันดันมันเข้าไปดันมันเข้าไปวัวหายให้ล้อมคอก
มึงดันหรือมึงตก
ตาย
โอเควัวหายได้ล้อมคอกมา2ชิ้น
นะครับไป
อิ่มแป๊บนึงกินก่อน
กินสดๆเลยเนี่ย กินสดๆเลยเนี่ย
เฮ้ยกูอยากสร้างบ้านไว้เหี้ย
นี่ วิธีการเข้าบ้านมันนะครับก็คือ
เดี๋ยวผมพาไปอย่าเพิ่งรีบไป
เฮ้ยไปเข้าบ้านไอ้นี่ก่อนกาย
กาย กายมานี่ก่อน
มัวแต่ซนเดี๋ยวกูขุดสะพานทิ้งแม่งเลย
โอ้กูภาษาสร้างเนี่ยอย่า
ไปทางไหนแล้ว
ลงมาดี
กูให้มึงท่องเลย อันนี้กูสร้างแบบสุดๆลงมาสิครับ
ไปทางไหน กูไปทางไหนกันล่ะครับ
กูโทรไม่เห็นจริงอะ มานี่เว้ย วิธีจะเดินแบบเทพๆเว้ยโดยที่ไม่ตกน้ำเลยแวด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 นี่
ฝนก็ตกเลยอ่ะ
มึงเดินแบบอย่างนั้นยังไงวะ
เดินแอนตูด กดชิปกดชิป
ยังไงวะ
ก็ชิปไม่ได้แอนตูดให้
มันจะแอนตูดให้เอา เรียบร้อย นี่คือบ้าน
เอา
JR เขานะครับ มีดาบคว่ำหนึ่งดาบแล้วก็ดาบหงายหนึ่งดาบไม่รู้มันจะสื่อถึงอะไร
เข้ามาสิครับ
นี่คือระบบการโกงของมันนะครับใช้ Ender Chest Ender Chest
ข้างบนนี่ผมสร้างนะครับ
ข้างบนนี่คือประตูนรก
คนสร้างเซิร์ฟสร้าง
ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ประตู
สามารถ ทุกประตูนะฮะ
ทั้งหมด10 ประตูครับ
สามารถเข้าได้ทุกประตูนะฮะ แต่ว่าเราอย่าเข้าเลยดีกว่าเพราะมันแหลกโคตรๆฮะ
โอ้ยชีวิต
คือทุกประตูเนี่ยมันจะไปในที่ที่ต่างกันนะครับ
มันจะสร้างมาทำไมวะ
ครับออกมาครับ
เพราะฉะนั้นผมกล่าวว่าไอ้ประตู10 ประตูเนี่ยจะเป็นประตูนรก10ประตูแบบจะสร้างตำนานขึ้นมานะ
อย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับ บอกแค่นี้ มาครับเดี๋ยวผมจะแจกรถไฟนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว
ขึ้นไปไหนกัน
รางรถไฟเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเอาไปก่อนหนึ่งอัน อยู่ข้างหลังคุณนะครับ
มันจะโยนให้มันโยนให้มันดูถูกคน
เอาโพลาสองอัน เผื่อแตก
แตกแน่นอน
โอ้ยเหี้ยกระตุกว่ะทำไงดีวะ
มาสิครับลงมาสิครับ นี่ครับ
นี่
คือรถไฟคุณยิ่งกระตุกกว่านี้ฮะเชื่อผม
ขึ้นรถไฟผมไม่เห็นใครจริงๆเห็นแต่รางรถไฟ
ครับครับเดี๋ยวดิเดี๋ยวเพิ่งขึ้นนะ
มันจะขึ้นทางของกูทำไม
เอาไว้ก่อน
จะขึ้นของกูทำไม
เอาไว้ก่อน ไอ้กายเอามานี่มานี่ออกมานี่ออกมานี่
ขึ้นของกูทำไม
อะไรลูก
ออกมานี่ออกมานี่
กูอยู่นี่
เอาไปเอาไป
รูเสย
อ่าว่าเสียงออกเสียงว่าริวเซ่บ้า
คลิกขวาคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็
กูไม่ใช่คนญี่ปุ่นเว้ย
ชนมันนิดนึงแล้วก็กดที่ขวาใส่นั่นนะครับ
เออ เนี่ยคลิกขวาแล้วชนนิดนึงเว้ย
กูไปก่อนเลยเหรอ
เออไปก่อนเลยไปก่อนเลยเออไปก่อนเลยเชื่อ
ให้ตัว
อ้าว
กู
เออไปก่อนเอ้า
เออไปก่อนเลย
อ่ะครับเอานี้ไปเอาใหม่ใหม่
กดเลยกดเลย
อ่ะคลิกขวาคลิกขวาแล้วไป คลิกโอเค
อ้าว
เดี๋ยวกูนี่เด้งกลับเด้งกลับให้ละ
เฮ้ยเฮ้ย คลิกอะคลิกไปดิคลิกไปดิ
มึงจะเล่นอะไรเด้งไปเด้งกลับ
เอาดิดิ คลิกขวาคลิกขวา
<laughs> มึงเล่นอะไรเนี่ย
คลิกขวาที่รถไฟดิ
เอ้ยคลิกได้แล้ว
เอ้า อีกครั้งเดียว เออปล่อยลง
ไม่ติด
เอา
<laughs> ถึงสถานีแล้ว
เดี๋ยวดิเอามา เอาทางนี้ไป
<laughs> ถึงสถานีแล้วครับ ไปดิกาย
ไปดิกาย
มึงถือว่าเป็นพวกเปิดโลกทัศน์
เออนั่นแหละไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ตากู ไปแล้ว
ไปดิไปครับ
ดันให้กูด้วยดันให้กูด้วยดัน
มึงขึ้น มึงขึ้นนะ
ดันดัน เออไปแล้ว
เอาไป
แหลก
เออ
แล้ว
แล้วเรียบร้อยแหลกแล้วเฮ้ย
ไหลเหี้ย
แต่กระจายครับ
โอ้ฝนตกด้วย
กูเห็นพวกมึงอยู่ข้างล่างอยู่เลยครับ
<laughs> กูลอยไปแล้วเนี่ย
กูเห็นพวกมึงอยู่ข้างล่างอยู่เลยฮะ
ผมแหลกธรรมดาแหลกมาก
แล้วก็ล่วงข้างล่างแล้วล่วงข้างล่างแล้ว
กูแม่งไปทีละขั้นเลย
นั่งแล้วขับ
ล่วงข้างล่างแล้ว
นั่งแล้วหำ
ไอ้ยังไม่ดิฟเลยอ้าว
เงียบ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 
อ้าว ติดอะไรวะเนี่ย
อ้าว
ติดแง่ง
โอ้
กู
โอ
กลายเป็นรถเร็ว้ครับ
อยู่ไหนวะ
ไปไหนวะเนี่ย
อันไกลอ่ะบอกแค่นี้2 นาทีถึงอ่ะ
เฮ้ยกูหล่น เนี่ยครับ
2นาทีถึงอ่ะ
คือระบบรถไฟเป็นระบบรถไฟแบบวาร์ปนะครับ คือวาร์ปไปวาร์ปมาได้นะครับ เนี่ยคุณลูเซอร์ตอนนี้อยู่นี่ฮะสักพักหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ที่มองผมมองไม่เห็น
2 นาทีถึง
กูบอกว่าออกเสียงว่าริวเซ่ไม่ริวเซ่พ่อ
ลูเซอร์
ลูเสมันเพราะว่าลูเส
ลูเซลูเซ
เดี๋ยวกูจะแคสเกมแบบมึงเดี๋ยวกูใช้ชื่อนี้ก็บรรลัยหมดนี้
หรือจะลูเซ
เอา
ลูเซ
ไม่น่า มันต้องใช้เวลาของเงี้ย
กูขึ้นรถไฟทีไรแม่งเหมือนมีวัวตกลงมาทุกที่เลยว่ะ
ไม่เสียงมือตลอดเลยเหี้ย
ที่เดิมด้วยบอกเลยอะ
มึงแหลกไงจะเห็นวัวลอย
ที่เดิมด้วย
วัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ตอนนี้ก็ถึงหิมะนะครับ
ถ้าสังเกตเห็นนะจะเห็นว่ารางมันไม่ต่อกันเห็นนะใช้ระบบตกรางเอา
เอา
ไปอย่างเดียวไม่กลับแล้ว
มึงสังเกตยังมึงนั่งอ่ะ คืออันนี้คือไปอย่างเดียวนะครับต้องวิ่งกลับมาเองนะครับ
ต้องบอกว่าไป ไม่กลับนะ ไปไม่กลับ
คือไประบบไปไม่กลับนะครับ
แล้วให้กูมาทำไมวะ โอ้
มันมีอีกทางครับใกล้จะเสร็จแล้วบอกแค่นี้แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ
อันนี้ลิงก์ไปถึงสถานีต่อไปปะ
แค่เสร็จ ครับถึงทางนี้ต่อไปครับ
กูถามจริงว่าไหนมันจะถึงวะเนี่ยกูตกเป็นชุดเลยยังไม่ถึงเลย
บอกว่าอีก 2นาที
นั่งทีหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ5
2 นาทีถึงครับ
นาที
นาทีกับ2 นาทีอ่ะ
ทำไมกูเห็น RTV อยู่ในรางแล้วกูอยู่นอกรางวะ
นาทีเกือบ2 นาทีครับ
เฮ้ยทำไมกูลอย เดี๋ยวนะ
เออมึงลอยที่ด้วย
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น
<coughs> ตอนนี้ไม่เห็นเลยเลยครับ
กูก็ไม่เห็นเลยเห็นแต่หิมะโง่
เป็นพวกคุณกำลังติดกัน
กูเห็นมึงลอยทั้งคันเลยจริงๆเฮ้ยมึงหายไปไหน
เฮ้ยรูเสกกูจะตามมึงทันแล้ว
ผิดทาง
กูเห็นมึงอยู่ป่าปลาย
กูเห็นมึงอยู่ติดตูดกูเลย
ถึงแล้วครับ
เนี่ยตูดกูกระแทกหน้ามึงไปเมื่อกี้
ใครพายสวน
เนี่ยเห็นนะ
ฝนนี่มันทำให้แหลกหนักกว่าเดิมป่าวะ
เดี๋ ยวตัดไปเลยถึงสถานีแล้วนั่นเลยดีกว่าโอเคป่ะ
โอเคโอเค
กูเห็นพวกมึงถึงแล้วเนี่ย
เออ โอเคครับแล้วก็มาถึง
หนีมางี้ไอ้เขียว โหยไอ้กายมันจะไปล่อพ่อเหรอ
สถานี บางรักเฮ้ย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 
ไอ้สัตว์กูภาษาสร้างเนี่ยมึงไปช่วยสร้างเลยสัตว์
เฮ้ยตกใจ ตกใจ โอ้โหอะไรระเบิด
ทำไมลานมันเบี้ยวๆวะ
แหมเป็นอะไรที่ใช้ได้จริงๆนะ อันนี้คือสถานีต่อไปนะครับก็คือ
กายแม่งล่อทำไมวะเนี่ย
คนขายตัวนี่เด้งออกมาเนื่องจาก creeper ระเบิดนะครับ นะ คนขายเด้ง
สัตว์
โดนไล่ออก
โดน creeper ระเบิดเลยบอกอย่าล่ออย่าล่อ
นี่ครับคนขายตัว 3 คนนะครับ
อย่าสร้าง
ทำหน้านิ่งไม่สนใจลูกค้าทั้ง3คนเลย
ตบแม่งทีดิ
นะคุยกับเขาหน่อย คนนี้ขายตั๋วนะครับตั๋วสีเขียวชื่อเอเมรอน ต้องเอา
มีเอมรอนเนี่ยมีชื่อด้วยนะ
โค ตั๋วชื่อเอเมรอนไง
ตอนนี้ ผมเสกมาไม่เห็นมีชื่อนะฮะ
<laughs> เอ้า มึงจะทิ้งคนขายตั๋วนี้เดียวดายอ้างว้าง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มึงออกมาดูมามัน
ข้าม
ทำหน้าเขียวใส่กูแล้วเนี่ยตาเขียวเจ๋เอ้ยเขียวจีเขียวปัด
ข้าม
เนี่ยมันทำตาเขียวปัดใส่กูอะ
ข้ามก่อน
เนี่ยทุกตัวเลยอะมันทำตาเขียวปัดใส่กูเลยมีพวกมึงทำตาฟ้าใส่กู
เห็น แต่กูเห็นมึงทำหน้ากุดตีนใส่วะ
เนี่ยไอ้นี่มันทำตาเขียวใส่กูอีกแล้วทำจมูกห้อยใส่กูอะ
มันก็เขียนทุกคนในไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยมึงจะปล่อยให้ มันเดียวดายอ้างว้างได้ยังไง มันเจ็บมันเจ็บจะตีมันทำไม
คุณหลีกสิครับเดี๋ยว
นายรถไฟ
หลีกสิครับหลีกสิครับผมจะสร้างให้เหมือนเดิมใครก็ไม่รู้ว่าล่อ creeper มาเนี่ย
ใครวะ
ใช้ไม่ได้
เนี่ยมันเดียวดายอ้างว้างอ่ะ
ต่อทำไมครับ ต้องซื้อตั๋ว
ตามไม่ต้องต่อแล้วครับ
มันทรมานน่ะ
ต้องซื้อตั๋วถึงจะไปได้
ทรมานน่ะเนี่ยมันทรมานอยู่เนี่ย เนี่ยมันกระโดดยงเหย่งเลยเนี่ยตัวแดงก่ำด้วยความเจ็บปวด
ไหนมึง คุณตีครั้งเดียว
ตีมันหรือเปล่า
อ้าว ตายไปแล้วอ่ะหรือหน้ามันเป็นโรคมะเร็งตาย
เฮ้ยพวกมึง
นะครับ
มาอีกตัวแล้ว
เนี่ย
นะครับคือรถไฟต่อคุณจะมีรถไฟอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> หนี หนีหนีก่อน
รถไฟเอาไป
เจอกันทีหลัง
กูสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
เมื่อใจต้องการ
คุณว่าหนีอะไรกันเดี๋ยว
บ๊ายบาย
จัดการให้หนีก่อนเดี๋ยวจัดการให้แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ถือชะโมเอ้ยถือจอบ Hello Hello ซอมบี้ Hello
โอ้เหี้ย
เฮ้ยมันถือ จอบเสียมไหและปูปลาร้า
เรียบร้อยครับ
ดูดิ
เป็น spider
มันถือช้อนส้อมไหปูปลาร้าพร้อมกินส้มตำ
ผีช้อนเหรอ
เนี่ยถือช้อนอยู่เนี่ยไม่เห็นนะมันถือช้อนอยู่เนี่ย
นะครับ
เป็นตัวโดดยิง
กูกับซอมบี้แข่งกันแหลกกันอยู่เนี่ย กูกับซอมบี้แข่งกันแหลกอยู่
อ้าว
เรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งครับ
ไม่ทำไงดีวะ
ไปแล้วสอง
บอกว่าไปแล้วหนึ่งครับ